เกรตค่าคงที่นะครับสมมุติ อินทิเกรตนะครับ k นะครับ k เป็นค่าคงที่แล้วก็ dx นะครับ การอินทิเกรตจะต้องมีเครื่องหมายกับ dx นะครับ ตัว k เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องการอินทิเกรตนะครับ มันจะเท่ากับ k x นะครับ บวก c นะฮะ ก็ k กับ c เนี่ยมันก็เป็นค่าคงที่นะครับ แต่ว่าเป็นคนละตัว นะครับ แต่ว่าเราเขียนเป็นเชิงสัญลักษณ์เฉยๆนะครับ ผมก็สมมุติโจทย์ขึ้นมา ชุดหนึ่งนะครับ 6 ข้อนะครับ ก็ ค่าคงที่นะครับอินทิเกรตค่าคงที่ก็คือ 9 นะครับ มันก็ได้เป็น 9x บวก c นะครับ แล้วก็ ข้อ 2 ก็เป็นลบ 5x บวก c พายมันก็คือ 22ส่วน7นะครับ ก็คือค่าคงที่ก็ได้เป็น พาย x บวก c นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ root 3ก็เป็นค่าคงที่นะครับ ก็เป็น root 3แล้วก็ตัวแปร x แล้วก็บวก c 1ส่วน5 x บวก c นะครับ e มันก็คือค่าคงที่ มันก็เท่ากับ 2.718 นะครับ แต่ว่าเรา เขียนเป็นค่า e มันก็จะเป็น e x e ค่าคงที่คูณตัวแปรแล้วก็บวกค่าคงที่อีกตัวนะครับ แล้วก็เสริมเข้าไปนะครับ สมมุติว่าอินทิเกรตอะไรดีที่เป็นค่าคงที่ln 7เป็นตัวเลขไหมเป็นนะครับ เดี๋ยวอย่าลืม dx ด้วยนะครับ มันจะได้ครบก็เป็น ln 7แล้วไงครับ ln 7ก็คูณกับ x แล้วก็บวก c อย่างนี้นะครับ โอเค เอาเท่านี้ก่อนพอสังเขปนะครับ เดี๋ยวทำโจทย์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ